สวัสดีครับคุณผู้ชมนายตึงหนืดเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมือถือของเราได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มความเสถียรในการใช้งานความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับถ้าอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เราซื้อมาใช้งานกับมือถือเนี่ยมันจะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ตามมือถือของเราไปได้ด้วยนะครับและเมื่อไม่นานมานี้นะครับนายตึงหนืดได้ซื้อชุดหูฟังบลูทูธ Enco Air ของ OPPO ตัวนี้มานะครับเพื่อให้ภรรยาใช้กับมือถือ iPhone ของเธอนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ชุดหูฟังบลูทูธแบรนด์ชั้นนำต่างๆ โดยเฉพาะแบรนด์ OPPO เนี่ยเราสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวหูฟังบลูทูธนี้ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับและวันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตชุดหูฟังบลูทูธของทาง OPPO นะครับเพื่อการใช้งานร่วมกับมือถือแบรนด์อื่นๆ ได้เสถียรมากยิ่งขึ้น ผ่านแอปพลิเคชัน Hey Melody นั่นเองนะครับและถ้าคุณผู้ชมสนใจชุดหูฟังบลูทูธ Enco Air ตัวนี้นะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์ชุดหูฟังบลูทูธ OPPO กันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นคุณผู้ชมจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hey Melody ตัวนี้นะครับซึ่งจะมีให้ดาวน์โหลดทั้งใน Google Play Store นะครับหรือว่าใน App Store ของ iPhone ก็มีเหมือนกันนะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเสร็จแล้วก็มาเปิดใช้งานกันเลยครับปึ๊บ ในกรณีที่เราใช้งานตัวแอปครั้งแรกนะครับทางระบบจะขออนุญาตเข้าถึงส่วนต่างๆนะครับโดยเฉพาะบลูทูธนั่นเองนะครับและถ้าเรายังไม่ได้เปิดระบบบลูทูธนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นให้เราเลือกที่ปุ่มการตั้งค่าครับ ปึ๊บทางระบบก็จะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่าบลูทูธนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดระบบการใช้งานของบลูทูธนะครับจากนั้นเราก็กลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันครับ กลับออกมาหน้าหลักเลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ตัวแอป Hey Melody นะครับปึ๊บจากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักตัวแอปพลิเคชันแบบนี้แล้วนะครับต่อมาให้คุณผู้ชมสังเกตที่ปุ่มด้านล่างครับมันจะมีปุ่มเพิ่มอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะกดเข้าไปในปุ่มเพิ่มนะครับเพื่อที่จะค้นหาเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธของเราเนี่ยนายตึงหนืดอยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจนิดนึงครับโดยปกติแล้วหูฟังบลูทูธ OPPO จะมีด้วยกันสามรูปแบบนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นหูฟัง earbud นะครับซึ่งบางรุ่นเนี่ยจะมีปุ่มกดด้านข้างเคสมันนะครับตรงนี้ถ้ามือถือของเราค้นหาบลูทูธไม่เจอนะครับให้ลองกดปุ่มที่อยู่ตรงเคสนะครับประมาณสองวินั่นเองนะครับซึ่งมันจะช่วยให้มือถือของเราค้นหาหูฟังบลูทูธเจอนะครับในรูปแบบต่อมานะครับก็จะเป็น earbud แบบก้านทั้งสองด้านนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าค้นหาหูฟังบลูทูธไม่เจอนะครับให้เราสวมหูฟังบลูทูธแล้วก็แตะทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับค้างไว้ประมาณสี่วินั่นเองนะครับและรูปแบบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Enco Buds นะครับจะเป็นหูฟังแบบ In-Ear นะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเปิดเคสออกแล้วก็แตะที่ตัวหูฟังค้างไว้ประมาณสี่วินั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นกรณีที่อุปกรณ์ของเราค้นหาบลูทูธไม่เจอนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราทำความเข้าใจกันเสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างหูฟังบลูทูธ Enco Air ตัวนี้นะครับ ผมก็แค่เปิดฝานะครับ สถานะไฟมันก็จะทำงานแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มากดที่ปุ่มเพิ่มนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทางเครื่อง iPhone เนี่ยเจอหูฟัง OPPO Enco Air แล้วนะครับ จากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มเชื่อมต่อครับ ปึ๊บ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าบลูทูธนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่ปุ่มเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเด้งมาที่การตั้งค่าบลูทูธนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตที่หัวข้ออุปกรณ์อื่นนะครับ ก็จะเห็นชื่อ OPPO Enco Air ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเชื่อมต่อได้เลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้หูฟังบลูทูธ OPPO ของเรานะครับ เชื่อมต่อกับมือถือ iPhone เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากลับออกมาหน้าหลักครับ แล้วกลับไปที่แอปพลิเคชัน Hey Melody นะครับ เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้สถานะก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นสถานะของหูฟังที่บอกในแอปพลิเคชันนะครับ หูฟังข้างขวาข้างซ้ายมีแบตเตอรี่เท่าไหร่ ตัวเคสมีแบตเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และหัวข้อที่เราจะข้ามไปไม่ได้เลยก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าหูฟังบลูทูธตัวนี้เนี่ยเฟิร์มแวร์มันเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนั่นเองนะครับ ยังไม่ได้ทำการอัปเดตเลยนะครับ และถ้าเราต้องการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของหูฟังบลูทูธตัวนี้เนี่ยให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่หน้าอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ตรงนี้สังเกตที่ปุ่มด้านล่างก็จะเห็นว่ามันมีปุ่มอัปเดตอยู่นะครับนายตึงหนึ่งแนะนำให้คุณผู้ชมทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรหน่อยนะครับ ก่อนอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตมือถือที่ความเร็วสูงนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราพร้อมแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มอัปเดตได้เลยครับ ปึ๊บจากนั้นรอสักครู่นะครับ ทางระบบก็จะแสดงให้เห็นนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เรารอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ อย่าปิดหน้าจอหรือว่าปิดอุปกรณ์ใดๆนั่นเองนะครับ และหลังจากรอไม่นานนะครับ ประมาณ สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ของหูฟังบลูทูธ OPPO ตัวนี้เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาให้เรากดที่ปุ่มตกลงด้านล่างได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ซอฟต์แวร์หรือว่าเฟิร์มแวร์ของเจ้าหูฟังบลูทูธ OPPO ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับทำให้ใช้งานได้เสถียรมากยิ่งขึ้นกับมือถือรุ่นต่างๆ นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมเป็นผู้ใช้มือใหม่นั่นเองนะครับ ยังไม่คุ้นเคยกับฟังก์ชันต่างๆของเจ้าหูฟัง OPPO เนี่ยให้คุณผู้ชมสังเกตที่ปุ่มเมนูด้านล่างครับมันจะมีเมนูการควบคุม earbud อยู่นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายการควบคุมหูฟังนั่นเองนะครับ โดยจะมีอธิบายทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นแตะที่ก้านหูฟังสองครั้งเพื่อเลื่อนเพลงถัดไปนั่นเองนะครับ หรือว่าแตะที่ก้านหูฟังสามครั้งเพื่อเรียกคำสั่งเสียงของ Google นั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นการกดค้างไว้เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับของหูฟังนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการอัปเดตซอฟต์แวร์หูฟังบลูทูธจากทาง OPPO นั่นเองนะครับทำให้ซอฟต์แวร์ของเจ้าบลูทูธเนี่ยทันสมัยตามมือถือของเรานั่นเองนะครับซึ่งจะส่งผลให้หูฟังบลูทูธเนี่ยสามารถทำงานได้สอดคล้องกับมือถือมากยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและถ้าคุณผู้ชมสนใจเจ้าหูฟังบลูทูธ Enco Air ตัวนี้เนี่ยสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนายตึงหนือจะแปะลิงก์ที่นายตึงหนือซื้อมาไว้ให้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายเสียงดีจริงนะ